อ้วนจัง สวัสดีครับ เอ้า กล้องทำไมเป็นอย่างนี้ นี่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะฮะ สวัสดีทั้ง 10 ท่านนะครับ วันนี้นะฮะ ดีจ้าน้อง สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ หายไปนานมาก <laughs> มาวันนี้หน้าบวมนะฮะ <laughs> หน้าบวมเลยนะครับ มาวันนี้หน้าน่ะ ไปหมดเลย โอ้ย อ้วนหลายครับ อ้วนแฮง สวัสดีทั้ง 12 ท่านนะครับผม 12 คนดูเลยนะฮะ กล้องสิมัวอยู่บ่ครับ ผมบ่ได้เอาแนวตั้งขาโทรศัพท์มาขับรถ น้องก็สินอนต่อ นอน นอน นอนอิน น้องอินนอน นอน ฟ้าวนอน บ่ได้มาไลฟ์โดนแล้วครับพี่น้อง ว่าสิไปไลฟ์สดนำเพิ่นก็บ่ได้ไปจักเทื่อครับ สงสัยสิเป็น เห็นในเฟซน้องอูไปฟิตเนสอยู่ <laughs> โอ้ย ฟิต 2 วัน เว้นไป 3 วัน <laughs> อ้วนคือเก่าล่ะครับตอนนี้ ไปฟิต 2 มื้อหนึ่ง แต่ว่าเว้นไป 3 มื้อครับ มื้อนี้ก็แอบปิดร้านไว้ ออกมาซื้อของครับ เงียบหลายโควิด สิ้นเดือนก็สิไปไลฟ์สดนำเพิ่นอยู่ ฝากติดตามแหน่เด้อครับผม ฝากติดตามคนอ้วนๆ นี่แหน่ <laughs> สวัสดีพระเอก สวัสดีครับคุณแม่ ไปไลฟ์สดในคิดฮอด อ๋อครับ ประมาณสิ้นเดือนครับพี่ อูสิไปอยู่ครับ ประมาณสิ้นเดือนนะครับ เพราะว่าที่แรกว่าสิไปไลฟ์นี่แหละครับ บัดนี้เอาไปมามันบ่ได้ตั้งโตแหมครับ ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ เพราะว่าของมันอยู่ในร้านมันเหลือหลายโพด ที่แรกอูว่าแม่นเพิ่นสิไลฟ์วันที่ 10 17 18 16 17 ประมาณนี้ครับ แต่บัดนี้เพิ่นเลื่อนครับ เพิ่นเฮ็ดเวทีใหม่ ทำเวทีใหม่ ทำฉากใหม่ ทำอะไรใหม่ เพิ่นก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ 10 11 อูก็เลยบ่ทันซ้ำ อูเลยว่าสิทักไปบอกหัวหน้าก่อนว่า อูอยากไปไลฟ์สดวันสิ้นเดือนได้บ่นะฮะ สวัสดีนะครับ 20 คนดูนะฮะ สวัสดีครับ คุณแม่ไพจิตรนะครับ หายไปโดน <laughs> FC หายเบิดแล้วลูก หายเบิดอีหลีครับแม่ เพราะว่าบ่มีฮอดคนติดตาม บ่มีฮอดคนหยังเลย คนติดตามในยูทูบก็ลดลง อูบ่ได้ไลฟ์โดนแหมครับ บัดนี้คันมาไลฟ์อยู่ร้านบัดนี้ก็บ่มีคนเบิ่งครับ อูก็เลยแบบรอสิไปไลฟ์สด จั่งค่อยสิได้ไลฟ์ให้คนเบิ่งครับ คนติดตามก็ลดลง อ้าว คนหายหมดแล้ว <laughs> เทิงไลฟ์สดเทิงขับรถ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ อ้วนหลายเบิ่งแต่หน้าแหน่ไข่ลึงอยู่ โอ๊ย รับเจ้าของบ่ได้ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดี ยังติดตามอยู่จ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับกับการติดตามนะครับ อย่ากดออกเด้อ กดติดตามอูไว้เด้อครับ <laughs> กดติดตามอูไว้แหน่ จักคนแหน่ อย่ากดออกเบิดหลาย อูต้องไปออกแมล่านำเด้อ แฟนคลับจะได้ให้มาลัย คนจะได้ติดตามเยอะๆ ครับผม อูก็ว่าสิไปอยู่ครับ ประมาณไลฟ์หน้านะครับ ไลฟ์นี้อูไปบ่ทันดอกครับ เพราะว่าอูตั้งโตบ่ทันครับ แฟนคลับมีให้มาลัยคือเพิ่นก็ไคแหล้ว อูไปมีแต่ไปนั่งเฮ็ดหน้าหล่าอยู่ บ่ได้นำเพิ่นดอก บ่ได้คือเพิ่นดอกครับ บ่มีแฟนเพลง บ่มีแฟนคลับคือเพิ่น เขาเจ้ามีแฟนคลับว่าซั่น เต็มอืดเทืดอยู่ แต่ว่าอูนี่ติ บ่มีฮอดคนรู้จักครับ อูบ่ค่อยมีคนรู้จักเด้อครับ เพราะว่าตั้งแต่บ่ทันได้มีโควิด ก็บ่ค่อยปานใดนำเพิ่น เพราะว่าเฮ็ดช่องยูทูบลุนเพิ่น เรื่องของเรื่อง เฮ็ดช่องลุนเพิ่น แล้วบัดนี้เฮ็ดช่องน่ะหลังเพิ่น แล้วบัดนี้หล้ากว่าหมู่ครับ พอแต่เปิดช่องได้ 2 มื้อ ได้มื้อเดียวครับ 2 มื้อ สั่งยกเลิกงานเบิดเลยครับ โควิดมา บ่ได้เล่นซ้ำ อูก็เลยแบบบ่ฮู้ว่าอูสิไปถ่ายอิหยังบัดนี้ <laughs> โอ้ย อูละคิดอยากหัวเจ้าของ เฮ็ดช่องยูทูบมาได้ 2 มื้อ บ่ได้เล่น บ่ได้แสดงซ้ำ ยกเลิกงานซ้ำ ก็เลยบ่มีคนรู้จักคือเพิ่นซ้ำ จั่งใดก็ฝากช่อง อูลำเพลิน OFFiCIAL นำแหน่เด้อครับ กดติดตามให้อูแหน่ครับ บ่กดออกจักเทื่อ มีแต่ลูกชายบ่ลงคลิปให้เบิ่งนำหมู่ ลงไปโลด มีอันใดก็ลง เอ้ย แม่ มีอะไรก็ลงได้อยู่ครับแม่ แต่ว่า จะลงแต่ละครั้งเนาะแม่ ถ้าคนดูมันแบบว่า มันน้อยมากก็แบบว่า ลูกก็แบบ มีแบบว่าหมดกำลังใจนิดหน่อยนี่นะแม่ <chuckles> ลูกก็หมดกำลังใจอยู่เล็ก ๆ อยู่นะแม่นะ <chuckles> บ่มีแรงสิลงเดะคุณแม่ครับ นี่ล่ะเขาจั่งว่าเนาะครับ กำลังใจจากแฟนคลับนี่มันสำคัญอีหลี อูเชื่อเลยอีหลี อูเชื่อคัก เวลาอูลงคลิปไปแล้วบัดนี้ บ่มีคนเบิ่งบ่มีหยังจั่งซี้นะครับ คนเบิ่งน้อยจั่งซี้ มันเป็นใจเรามันเป็นแบบแป้วๆ เป็นหวิวๆ เป็นจั่งใดผมบอกบ่ถูก เป็นแบบถดถอยลงแหมครับ คันมีคนเบิ่งนี่ โอ๊ย คันมีคนเบิ่งหลายนี่ชื่นใจแรงแบบว่า มีคนเข้ามาดูอย่างเงี้ย 30 40 50 เนี่ย คือแบบมันมีกำลังใจที่สิแบบว่า มาเว้านำ มีหาแนวมาเว้าสู่ฟังจั่งซี้นะครับ แต่พอถึงคนดู 10 คน 5 คน 8 คน 9 คน อย่างเงี้ย โอ๊ย อูว่า โอ๊ย บางเที่ยอูก็ เราไม่รู้ว่า เราสิไลฟ์เว้ากับไผแหน่ฮึ บางเที่ยคันบ่มีแม่ที่รู้จักอูเลยมาเว้านำ อูก็บ่รู้ว่าอูสิเว้ากับไผ <chuckles> เว้าไปเขาก็สิว่าเป็นบ้า <chuckles> อยากหัว <chuckles> เห็นบ่เพื่อนแม่กานต์ชัยเพิ่นลงให้เบิ่งมื้อละ 8 คลิป แม่ให้ฉายากานต์ชัยหมื่นคลิป แม่นอยู่ครับอันนั้น โอ๊ย ผมก็ เพิ่นลงคลิปเพิ่นก็ลงแต่เกี่ยวกับแบบว่าอยู่ในวงแหมครับแม่ ส่วนมากแหมครับ แต่ว่าของลูกน่ะ ของอูน่ะ คือลง คือผู้ติดตามเพิ่นน่ะมันหลายแหมครับแม่ ของผมน่ะมันแค่ 2,600 หนึ่งแหมครับ คนติดตามมันเลยบ่ทันได้หลายครับ มันก็เลยแบบว่า คนเบิ่งก็บ่ทันได้หลาย คนติดตามบ่หลาย คนเบิ่งก็บ่หลายเดะครับแม่ ครับ แต่ว่าก็สิพยายามเอาลงให้เบิ่งนะครับ อ้ายกานต์ชัยนั่นเลาสะออนเลา เลาลงคลิป ผู้ติดตามเลาก็หลาย ลงคลิปก็ดู๋ ผมก็เลยสะออนเลา ตอนนี้มาถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ มาหาซื้อของครับ โควิดเป็นยังไงกันบ้างครับ สำบายดีกันบ่น้อ สู้ๆเด้อครับ สู้คือกันกับอูนี่ล่ะ อูก็สู้คือกัน <laughs> สู้จนว่า จะไม่มีแรงแล้ว <laughs> หน้าใหญ่บ่ครับ สวัสดีนะครับพี่ธงชัยนะครับ ไปไสน้อครับ อ๋อ อูมาหาซื้อของครับ อยู่ร้านก็บ่มีคนอยู่เดะ อูอยู่บ้านผู้เดียวแหม ไปซื้อของก็ไปผู้เดียว อิหยังขาดก็ต้องแล่นผู้เดียวแหมครับ แบบว่า คือมันแบบ ตอนนี้ก็คันสิเอาแม่มาอยู่นำ ไปส่งแม่แล้ว บัดนี้คันสิเอาแม่มาอยู่นำก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับ อูก็เลยให้แม่กลับบ้าน อูก็เลยมาหาซื้อของซะก่อนมื้อนี้ จั่งค่อยสิกลับคืนไปขายต่อ <laughs> แฮ่งเบิ่งใกล้แฮ่งหน้าแฮ่งอ้วนคัก ไปคนเดียวมาคนเดียว ทักทายกันได้นะครับ ผู้ใดสิเว้าเป็นหมู่ก็ได้นะครับ ตอนนี้บ่มีหมู่เว้า สวัสดีคนดูทั้ง 20 ท่านนะครับ เมื่อกี้นี่เหลืออยู่เก้าคน 10 คน ตอนนี้เป็น 20 แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เสียสละเวลากดเข้ามาดูน้องนะฮะ <laughs> สวัสดีลูกหลาน ไปอยู่ค่ะแม่ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่จิตรานันท์นะครับ ไปอยู่ครับ อูยังยุ่งอยู่กับร้านอยู่ครับแม่ อูก็เลยบ่ได้ไปช่วงหว่างหั้น อูว่าสิไปสิ้นเดือนนี่ล่ะครับ ไลฟ์หน้านี่ล่ะ อูคิดว่าอูจะไปอยู่ เพราะว่าอะไรๆ ทุกอย่างมันก็ลงตัวหมดแล้ว มันก็โอเค สู่ค่ะ แถว 24 ห้องเช่าติดไป 22 รอด 2 ห้องคือห้องแม่ เดี๋ยวสิเฮ็ดไปซุมื้อซุมื้อครับแม่ ต่อไปนี้หนูสิเฮ็ดลงคลิปแล้ว หนูสิลงคลิปซุมื้อซุมื้อแล้ว เพราะว่าช่วงหว่างหั้นหนูยาก หนูแบบบ่ค่อยมีเวลาครับ หนูยุ่งนำร้านแหน่ นำอั่น ไปนั่นมานี่ผู้เดียวแหน่แหมครับ มันแล่นหาผู้เดียวแหมครับแม่ มันก็เลยแบบ มันบ่มีกะจิตกะใจสิเฮ็ดคลิปปานใด หนูก็เลย อั่น บ่ได้ลงคลิป สวัสดีนะครับ ชมรมนอนนาอินดี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ตอนนี้นะครับ อูไปแล้วนะครับ เพราะว่า อูเดี๋ยวดู อูลงไปเอาของก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวอูสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่นะครับ มื้อหลังนะครับ มื้ออื่นพู้นล่ะครับ หรือบ่อาจจะมื้อแลงก็ได้ครับ ไปอยู่ครับผม ไปอยู่ครับ ไปลำอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้คืออูต้อง อูเคลียร์ทางร้านก่อน <laughs> อูเคลียร์ทางร้านให้มันแล้วก่อนครับ เดี๋ยวอูหาคนมาเฮ็ดมาหยังให้อูก่อนนะครับ อูก็สิไปประมาณสิ้นเดือนพู้นล่ะครับ อ๋อ ครับผม ครับแม่ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย